อีผีปอบเอ้ย มึงจะแม่นบ่อึดคำถามกูเนาะ อีห่ากินคอมึง ถ้าใจอีหลีก็ประกาศหย่าโลด เอา มึงเป็นแม่กูติ มึงจั่งสิมาแต่งกู เอาเบิ่งหมู่เจ้า คนจั่งซี้ก็แม่นก็มีเนาะ อันถามแหน่ เจ้าบังคับลูกบังคับผัวเจ้าบ่ได้ติ เจ้าบังคับลูกบังคับผัวเจ้าบ่ได้บ่ จั่งสิมายากนำคนอื่น จั่งสิมาแต่งคนอื่น จั่งสิมาฮู้ชีวิตคนอื่นปานนั้น มันมาป่วน อย่าไปตาม ไม่ได้ตามครับผม ผมไม่ได้ตาม คือทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงผมนะว่าผมจะตามใครหรือผมตามใคร ผมเอาชีวิตจริงผมเป็นหลัก ผมเอาชีวิตจริงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นหลัก ผมประเมินจากความรู้สึกนึกคิดและสิ่งที่ประสบพบเจอสิ่งที่สัมผัสจริงๆ ไม่ต้องกังวลว่าผม คือผมเป็นคนบ่ได้คบไผอยู่แล้ว แต่ก่อนไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้มีอะไรด้วยซ้ำ บ่ได้มีสมาคม บ่ได้สังคมกับผู้ใด แบบเฮ็ดแต่งาน ก็มีแต่ไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับนี่แหละ แต่ก่อนก็ได้ แต่ก็บ่ได้เอาฟังผู้ใดเด้ แหม ขาเฮา เฮาต้องก้าวเองอยู่แล้ว บางเทื่อคนมาแนะนำ มาชักจูง มาเว้าอิหยังโน้มน้าว เฮาบ่ได้ผลกับผมดอก เพราะว่ามันบ่ได้มีประโยชน์แหม เพราะสุดท้ายเวลาเราเจอ เราคิดผิด พูดผิด ทำผิด เราก็ต้องมารองรับ เราก็ต้อง สิ่งไหนที่เราทำผิด การกระทำนี้คือกรรมใช่ไหม เออ เราก็ต้องเป็นคนรับกรรมเอง ทุกคนนั่นแหละ บางสิ่งที่ผมอาจจะคิดผิดพูดผิด ผมก็ต้องได้รับเอง มันก็มีแค่ เกิดอิหยังขึ้น อ๋อ เพราะอันเกิดร้านกาแฟกับคาเฟ่ครับผม เกิดคาเฟ่กับเกิดสวนขึ้นครับ เกิดอิหยังขึ้นพะนะ อันเกิดห้องประชุมขึ้นแล้วครับผม แล้วก็เกิดคาเฟ่ เกิดสวนขึ้นแล้ว เหลือตนแต่แฝดน้อย โอ้ย บ่ต้องห่วงลูกผม ผมดูแลได้ดีเลย อันนั้นลูกผมนี่นั่นนามสกุลผมเลย เอกสารผมเป็นคนรับรองบุตร ที่มีอำนาจปกครองบุตรถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าบ่ได้ฮักเขาอีหลี เขาเฮ็ดอิหยัง เอาเขาเฮ็ดหยัง ให้เขามีปม เอา มีทุกอย่าง ก็แบบนี้ล่ะ โอ้ย มึงจะแม่นดูถูกกูเนาะ อีผากบ่อยากมึงเอ้ย จะแม่นดูถูกคนอิหยังมาดูถูกคนแท้ ไปอยู่หลุมใดมานี่ อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ มันมีมาจั่งซี้เลยบ่ กูก็ทำงานเหมือนกัน กูเฮ็ดงานมาเท่าชีวิตของกู อันเซาเด้อที่ว่ากูไปเกาะแอนอรดี เกาะผู้นั้นเกาะ เซาในความคิดเลย กูจำเป็นยุติ กูก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่า เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็คือเวลาเฮ็ดอิหยัง คิดว่าสิเฮ็ดหยัง แล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ซื่อๆ ชีวิตมันก็เป็นจั่งซี้มาแต่ใดแล้ว โตเฮาก็มาฮู้จักเฮาซื่อๆ ฐิติมา อยู่นี่ก็กู้มายืมมาเด้นี่ ก็บางส่วนก็เฮ็ดงาน ผมก็เฮ็ดงาน ผมก็มีวงแหม ผมก็ทำงานอยู่แหม ข้อยก็เฮ็ดมื้อ เฮ็ดงานมาเกือบ 30 ปีแล้ว ตอนนี้อายุ 37 เฮ็ดงานตั้งแต่อายุ 12 ปี ก็คิดเบิ่งว่ามาจักปี